สวัสดีครับผมพามางมปลาครับ พี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าสิได้บ่ครับปลาขอน บวก ปลาสิขอนแล้วก็เลยสูบมาครับ สูบบ่ทันบกอยู่ มาลุ้นนำกันครับพี่น้องว่าสิมีปลาบ่ คุ้มค่าเงินซื้อน้ำมันห้าสิบบาทบ่น้อ ครับ มาลุ้นนำกันครับผม ว่าสิได้บ่ บรรยากาศตอนแลงๆครับ ฝนก็สิตกเพราะฝน ครับมาลุ้นนำกัน นี่ปลาค่อน้อยครับพี่น้อง นี่ เราก็สิเอาไปปล่อยสาใหญ่ปลาค่อน้อย ปลาซิวแล้วครับตาย ตับปลาซิว นี่ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อย สูนบ่
จับอะไร
ครับ
ยกขึ้นยกขึ้น
พ่อใหญ่กำลังงม ดึงขึ้นบ่ ดึงหรือยก
ยกซื่อ
บ่ มาลุ้นนำกันครับพี่น้อง สิมีปลาบ่ อย่าเฮ็ดหน้ายาก ถ้าลุ้นถ้าชมนำกันครับ ใช่ไหม กำลังได้สามตัวครับ โอ้บักหอย บักหอยอ้วนนะครับ หอย เรียบร้อยครับปลาคอได้แล้ว อืม ครับอ้วนปะ ครับ ปลาขอของเรา คือหน้าบูดแท้บักหล่า หึ มาลุ้นนำกันครับว่าสิได้อีกบ่ ซูนบ่ ครับบาทนี้ได้ห้าตัว สองสี่ห้าขอจบคลิปก่อนเนาะครับเนาะซ้ำนี่สวัสดีครับผม